อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่หกสิบห้า ครั้นเดินออกมาหยุดยืนอยู่นอกศาลารับลม ชูหยาจิ้นจู่ก็ยกสองแขนขึ้นกอดรอบอก คุณหนูสี่สกุลเจิน ข้าอยากจะกินบะหมี่หลากสี พูดพลางกวาดตามองฉงสี่เซียนจู่ด้วยแววตาที่แฝงไปด้วยความภาคภูมิใจ เจินเมี่ยวกระแอมไอขึ้นมาโดยแรงสองครา จิ้นจู่ ท่านแสดงท่าทีแง่งอนต่อสตรีที่งดงามดุจบุปผาดั่งหยกเช่นนี้นั้น มันดีแล้วจริงๆหรือ ฉงสี่เซียนจู่ลูบดอกซานฉาบนมวยผมตน อีกประเดี๋ยวพวกนางก็จะแสดงความสามารถด้านศิลปะแล้ว ญาติผู้น้องทำเช่นนี้มิใช่ต้องการให้เจินเมี่ยวสูญเสียโอกาสในการแสดงฝีมือหรอกหรือ เจินเมี่ยวเบ้ริมฝีปากตน โอกาสเช่นนี้นางมิรับไว้จะดีกว่า จิ้นจู่ การทำบะหมี่สายรุ้งนั้น หากมีวัตถุดิบครบ ก็สามารถทำเสร็จได้อย่างรวดเร็ว เช่นนั้นก็รีบไปเถิด ชูหยาจิ้นจู่แค่นเสียงขึ้นจมูกคราหนึ่ง แล้วก้าวเท้าเดินออกไปก่อน เจินเมี่ยวมองฉงสี่เซียนจู่ที่เดินตามมาด้วยสีหน้าราบเรียบ แล้วหันไปมองบรรดาสตรีที่ถูกทิ้งไว้ในศาลารับลม นางถึงกับต้องข่มกั้นอาการอยากกุมขมับของตนเอาไว้ในทันใด แล้วเดินตามคนทั้งสองไปอย่างเงียบๆ มิเป็นไรดอก พวกนางมิได้มาแสดงฝีมือให้ข้าดูเสียหน่อย ชูหยาจิ้นจู่ที่เดินอยู่ข้างหน้า พลันเอ่ยขึ้นมา เจินเมี่ยวอึ้งงันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินเข้าห้องครัวเล็กตามนางไป บรรดาสตรีที่ถูกทิ้งไว้ด้านหลังนั้น ก็ยังคงแสดงศิลปะต่างๆของตนตามลำดับขั้นตอนเดิม เสียงดนตรีเครื่องสายและขลุ่ยลอยแผ่วไปยังที่แห่งหนึ่ง บุรุษอาภรณ์สีน้ำตาลย่นคิ้วตนพลางเอ่ยว่า ทุกคราล้วนเป็นการแสดงพวกนี้ ฟังจนเบื่อแล้ว หางตาขององค์ชายหกยกขึ้นเล็กน้อย เซียวซื่อจือพูดเช่นนี้ ไม่ทราบว่าหัวใจสตรีงดงามมากมายเท่าใดที่ต้องแตกสลาย คุณชายผู้สืบทอดเซียวผลิรอยยิ้มเจิดจ้าคราหนึ่ง องค์ชายหก วาจานี้ควรกล่าวกับพระองค์จึงจะถูก หลัวเทียนเฉิงดื่มสุราโดยมิแสดงสีหน้าหรือวาจาใด ทว่ากลับทอดถอนใจเสียงต่ำอยู่ในอก คุณชายผู้สืบทอดเซียวผู้นี้มิได้ฉลาดปราดเปรื่องอันใดมากนัก เพียงแต่วาสนาดียิ่ง พอเลือกติดตามถูกคน คนทั้งสองต่างมีนายของตน ในสนามรบต้องประมือกันไม่รู้กี่ครา จุดจบสุดท้ายกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ครั้นเหลียวมองคุณชายรองหัน ที่กำลังดื่มสุราด้วยท่าทีแสนสบายนั้นแล้ว ก็ถอนหายใจอยู่ในอกขึ้นมาอีกครา ชาติก่อน คนเหล่านี้ล้วนเป็นศัตรูของเขา แล้วชาตินี้เล่า เสียงขององค์ชายหกพันดังขึ้น กล่าวไปแล้ว ในหมู่พวกเจ้าก็มีเพียงหลัวซื่อจือที่มีคู่มั่นแล้ว เช่นนั้นจะมัวนั่งโง่งมอยู่ใย ไปเถิด ไปร่วมสนุกทางนั้นกัน อ่องน้อยผู้สวมอาภรณ์สีเหลืองก็ลุกขึ้นทันควัน วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องสาวของข้า ควรต้องไปดื่มยินดีกับนางเสียหน่อย มิเช่นนั้น นางคงมาคิดบัญชีกับข้าเป็นแน่ คนกลุ่มนี้จึงเดินลัดเลาะป่าผลไม้ไปยืนมองอยู่ไกลๆ ชูหยาคล้ายมิได้อยู่ที่นั่น องค์ชายหกพูดออกไป แต่สายตากลับมิทราบมองที่ใด ฉงสี่ก็มิอยู่ อ่องน้อยเอ่ยขึ้นอย่างไร้เจตนาใด หลัวเทียนเฉิงมองปราดเดียว ก็รู้แล้วว่าเจินเมี่ยวมิได้อยู่ที่นั่น ริมฝีปากจึงเม้มแน่นเป็นเส้นตรงขึ้นมา หรือสตรีผู้นั้นจะไปก่อเรื่องอันใดอีกเล่า หลัวซื่อจือกำลังกังวลใจใช่หรือไม่ อืม คุณหนูสี่สกุลเจินก็มิอยู่เช่นกัน หางตาองค์ชายหกกระตุกยกขึ้น เป็นรอยยิ้มอย่างไม่หยีระต่อสิ่งใด องค์ชายหกกล่าววาจาขบขันแล้ว หลัวเทียนเฉิงยังคงยิ้มอ่อนโยนเช่นเดิม ทว่ากลับเริ่มรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมา องค์ชายหกสนใจในตัวเขา หรือคุณหนูสี่สกุลเจินกันแน่ เขาลอบส่ายหน้าไปมา เหตุใดเขาจึงช่างสงสัยมากขึ้นทุกวัน แม้นองค์ชายหกจะได้ชื่อว่าเป็นบุรุษเจ้าสำราญ แต่นั่นก็เป็นเพียงภาพลักษณ์จอมปลอมที่เขาสร้างขึ้นเพื่อตบตาทุกคนในยามที่ยังมิได้ขึ้นครองบัลลังก์อันล้ำค่านั้นต่างหาก อย่างน้อยเขาก็ไม่มีทางหน้ามืด เพราะความงามของอีสตรีแน่ แล้วคนเช่นองค์ชายหกจะคิดเป็นอื่นกับภรรยาของขุนนางได้อย่างไรเล่า อีกอย่างพวกเขาก็มิเคยได้ใกล้ชิดอันใดกันเสียหน่อย พี่หก พี่ใหญ่ เหตุใดพวกท่านจึงมาอยู่ที่นี่เล่า เสียงดังลอยมาจากด้านหลัง พวกเขาหันหลังกลับไป ก็เห็นชูหยาจิ้นจู่และสตรีอีกสองคนยืนอยู่ด้วยกัน ด้านหลังยังมีสาวใช้หลายคนเดินตามมา ชูหยา เจ้ากำลัง องค์ชายหกเอ่ยถาม พลางยิ้มอย่างเบิกบาน เขามองไปที่ใบหน้าเจินเมี่ยว แล้วถอนสายตากลับคืนรวดเร็ว ดุจแมลงปอต้องผิวน้ำ ชูหยาชี้ไปที่ตะกร้าใส่อาหารในมือชิงเกอ ทำบะหมี่มา จึงคิดจะเชิญพวกท่านกินด้วย ครั้นไปหาก็ไม่พบ คิดไม่ถึงว่าพวกท่านจะใจร้อนถึงเพียงนี้ อ๋องน้อยยิ้มออกมาอย่างจนใจ ชูหยา ข้าแค่คิดว่าจะไปกล่าวอวยพรเจ้าสักหน่อยเท่านั้น ผู้ใดจะทราบว่าเจ้าไม่อยู่ แล้วจู่ๆพวกเจ้าไปทำบะหมี่อันใดหรือ องค์ชายหกยกมือขึ้นปิดปาก แล้วหัวเราะออกมา เป็นคุณหนูสี่สกุลเจินทำกระมัง หลัวเทียนเฉิงหันมององค์ชายหกอีกครา ข้ามีวาสนาเคยได้กินอาหารที่คุณหนูสี่สกุลเจินทำตอนที่ไปเยี่ยมไท่เฟยครั้งหนึ่ง องค์ชายหกเอ่ยอธิบาย คุณชายรองหันเผยยิ้มบางเบาออกมา ข้าคิดออกแล้ว วันนั้นพี่ใหญ่กลับมาจากจวนเจี้ยนอานปัว ก็เอาแต่ชมบะหมี่ที่คุณหนูสี่สกุลเจินทำไม่ขาดปากเลยเชียว หลัวเทียนเฉิงได้ฟังคำอธิบายขององค์ชายหก ก็ผ่อนลมหายใจโล่งอกออกมาก่อน แต่ภายหลังกลับรู้สึกโมโหขึ้น จึงถลึงตาใส่เจินเมี่ยวคราหนึ่ง อย่างไม่มีผู้ใดสังเกตเห็น คิดไม่ถึงว่าจู่ๆสตรีผู้นี้กลับไปทำอาหารให้ผู้คนมากมายเหล่านี้กิน เขา เขาปีนข้ามกำแพงไปหาถึงสองครา แม้แต่รินชาให้ดื่มสักถ้วย ยังไม่เคยด้วยซ้ำ จู่ๆเจินเมี่ยวก็ถูกถลึงตาใส่อย่างไม่มีสาเหตุ นางจึงถลึงตาคืนให้เขา องค์ชายหกยิ้มแล้วเอ่ยว่า ดูท่าหลัวซื่อจือคงมีวาจามากมาย อยากจะเอ่ยกับคุณหนูสี่สกุลเจิน เช่นนี้เถิด ด้านนั้นสะอาดโล่งตา พวกเจ้าไปสนทนากันตามสบายได้ พวกเราก็จะกินบะหมี่ หลัวเทียนเฉิงอยากยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย เอ่ยอย่างเป็นธรรมชาติว่า กินบะหมี่เสร็จแล้ว ค่อยพูดคุยก็มิสาย คุณชายผู้สืบทอดเซียว หัวเราะเสียงดังขึ้น เขาตบบ่าหลัวเทียนเฉิงพลางเอ่ยว่า หลัวซื่อจือ ต่อไปเจ้าอยากกินอันใดก็ย่อมได้ ยังคิดจะแย่งพวกเราอีกหรือ ใบหน้าของหลัวเทียนเฉิงเต็มไปด้วยรอยยิ้มสุภาพอ่อนโยน ทว่าความจริงนั้นอยากจะดึงทึ้งศีรษะตนยิ่ง เขาอยากกินอาหารที่คู่หมั้นตนทำสักคำ ช่างยากเย็นถึงเพียงนี้ ข้าไปกินบะหมี่ก่อนแล้ว องค์ชายหกหัวเราะเสียงแผ่วคราหนึ่ง หลัวซื่อจือ คุณหนูสี่สกุลเจิน ค่อยๆคุยกันไปเถิด พวกเรามิรีบ ชูหยาจิ้นจู่ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง นางคิดไว้ว่าหากกินบะหมี่เสร็จก็จะให้คุณหนูสี่สกุลเจินทำขนมเฉียวกัวรูปจิ้งจอกน้อยอีกสักอย่าง ชูหยา องค์ชายหกเอ่ยเรียกเสียงเรียบ ชูหยาจิ้นจู่มองเจินเมี่ยวคราหนึ่ง อย่างมิอาจตัดใจ สุดท้ายก็เดินไปอย่างมิใคร่ยินยอมนัก หลัวซื่อจือ เจินเมี่ยวเอ่ยทักทายอย่างมิเย็นชา แต่ก็มิชิดเชื้อ ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา นางก็ไม่รู้ว่าตนควรแสดงท่าทีเช่นใดต่อเขา ท่าทางเช่นนี้คงปลอดภัยที่สุดแล้วกระมัง หากอีกฝ่ายปฏิบัติต่อนางด้วยดี นางก็จะยิ้มให้สักหน่อย แต่ถ้าแสดงท่าทีไม่ดีเช่นการก่อน นางก็จะรักษาท่าทีเช่นนี้ไว้ ช่างเป็นวิธีเตรียมการจู่โจมและตั้งรับที่สมบูรณ์แบบจริงๆ เจินเมี่ยวกำลังภาคภูมิใจในสติปัญญาของตน ก็เห็นหลัวเทียนเฉิงย่างเท้าก้าวเข้ามา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยน คุณหนูสี่สกุลเจิน สบายดีใช่หรือไม่ เจินเมี่ยวเบิกตากว้างขึ้นทันใด นาง นางจินตนาการถึงท่าทีของเขาไปนับหมื่นชนิด แต่มิเคยคิดว่าเขาจะมีทีท่าอ่อนโยนดุจสายน้ำเช่นนี้ ช่างผิดปกติอย่างยิ่ง หรือ หรือเขาคิดจะขอร้องนางให้นางมอบอาหลวนแก่เขา ครั้นเห็นความตกใจในดวงตาของเจินเมี่ยว หลัวเทียนเฉิงก็อยากยกมุมปากขึ้นเงียบๆ เอ่ยเสียงทุ้มต่ำว่า คุณหนูสี่ เจ้าอยากจะให้ทุกคนทราบว่าข้ามิชมชอบเจ้างั้นหรือ เอ๊ะ เจินเมี่ยวอึ้งงันก่อนเป็นอันดับแรก แล้วชำเลืองมองบรรดาสตรีที่เดินผ่านไปมาอยู่ไม่ไกลนักด้วยหางตา จึงเห็นว่าพวกนางต่างมองมายังทิศทางที่ตนยืนอยู่ พลันเข้าใจในทันที แต่ก็มิจำเป็นต้องเสแสร้งเช่นนี้ต่อหน้าผู้อื่นกระมัง เจินเมี่ยวขมวดคิ้วอย่างไม่เข้าใจ รอยยิ้มนั้นของหลัวเทียนเฉิงเริ่มที่จะแข็งทื่อขึ้นมาบ้างแล้ว แต่น้ำเสียงยังคงอ่อนโยนหาใดเปรียบ คุณหนูสี่สกุลเจิน เราไปเดินเล่นตรงนั้นกันเถิด อืม เจินเมี่ยวหลุบตาลง แล้วเอ่ยตอบรับเสียงหนึ่ง ด้วยน้ำตาที่ร่วงหล่นอยู่ในใจ ทำอย่างไรดี คล้ายว่าอาการวิปริตของคู่หมั้นนางจะกำเริบหนักขึ้นกว่าเดิมเสียแล้ว คนทั้งสองเดินเคียงกันไปช้าๆ ฟ้าสูงเมฆคล้อย สายลมแผ่วเบาโชยมาปะทะหน้า อาจเพราะอยู่ไม่ห่างกันนัก ปอยผมที่ถูกลมพัดของสาวน้อย จึงปลิวไปต้องไหล่ของบุรุษหนุ่ม ดารุณีน้อยทั้งหลายที่มองอยู่ไกลๆ ต่างก็รู้สึกอิจฉา ทั้งยากจะทำใจรับได้ หากทราบล่วงหน้าว่าวางแผนการเช่นนี้แล้ว ยังสามารถได้รับความรักจากคุณชายผู้สืบทอดหลัว เหตุใดพวกนางจึงจะทำไม่ได้เล่า คุณหนูสี่สกุลเจิน ช่างโชคดีเสียจนทำให้ผู้คนรู้สึกเกลียดชัง เจินเมี่ยวพลันรู้สึกว่าบรรยากาศรอบกายเย็นเยียบขึ้นมาเล็กน้อย นางกล่าวในใจว่าบุรุษผู้นี้ช่างเก่งกาจในการเรียกความโกรธแค้นมาให้นางจริงๆ เจ้ามิจำเป็นต้องใส่ใจคนพวกนั้น เสียงกังวานใสของหลัวเทียนเฉิงพลันดังขึ้น เจินเมี่ยวเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ใบหน้าหลัวเทียนเฉิงห้อยแขวนไว้ด้วยรอยยิ้มอันพอเหมาะ ไม่นาน เจ้าก็จะกลายเป็นฮูหยินของจวนเจิ้นกัวกงแล้ว ดังนั้น ผู้คนที่แสนน่าเบื่อเหล่านั้น เจ้ามิจำเป็นต้องใส่ใจแม้แต่น้อย สตรีผู้นี้มิใช่คนมีความอดกลั้นปานนั้น และเขาเองก็ไม่อยากได้ยินว่านางไปวิวาทตบตีกับใครในวันใดวันหนึ่ง ชาตินี้ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือภรรยาของเขา อย่างน้อยเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อื่นจักต้องไม่มีอันใดให้พวกเขาครหาได้ และจะไม่มีวันตกต่ำจนตัวตายเช่นนั้นอีก เขายังมิอาจรักและเชื่อใจนางได้ แต่อย่างน้อยต่อหน้าผู้อื่น เขาก็สามารถให้ความเคารพต่อนางได้ และความเคารพของเขานี้จะช่วยลดความยุ่งยากต่างๆของพวกเขาได้ไม่น้อยเลย เจินเมี่ยวมองรอยยิ้มของหลัวเทียนเฉิงด้วยความแคลงใจ นางรู้สึกเพียงว่ารอยยิ้มนี้จอมปลอมเสียจนอยากจะหัวเราะออกมา ทว่าหากภายหน้ายังสามารถรักษาความสมานฉันท์แต่เพียงเปลือกนี้เอาไว้ได้ นางก็รู้สึกยินดียิ่งแล้ว อย่างน้อยก็มิต้องกังวลว่าวันใดวันหนึ่งจะถูกคู่หมั้นบีบคอตาย เพราะอาการวิปริตกำเริบขึ้นมาอย่างกระทันหัน ไม่ถูกหรือที่เขาแสดงท่าทีอ่อนโยนดุจสายน้ำนี้ เพราะหากภายหน้าพลั้งมือทำอันใดนาง เขาก็สามารถสลัดหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยได้อย่างง่ายดายใช่หรือไม่ ครั้นหลัวเทียนเฉิงเหลือบมองแววตาที่เต็มไปด้วยความตกใจของเจินเมี่ยว รอยยิ้มอันอ่อนโยนที่ประดับอยู่ตรงมุมปากนั้นก็พลันแข็งค้างไป เหตุใดสตรีผู้นี้จึงมีความสามารถในการยั่วโทสะเขานักเล่า แฮ่แฮ่ เจินเมี่ยวหัวเราะออกมาแล้วเบนสายตาไปทางอื่น เวลานี้มิควรจะไปยั่วยุเขาเป็นดีที่สุด หากเขาทำให้นางต้องย่ำแย่ต่อหน้าฝูงชน คงขายหน้าไม่น้อยเลย นางมองไปยังที่แสนไกล แล้วถอนหายใจออกมาอย่างโล่งสบาย คิดไม่ถึงจริงๆว่าจวนหยงอ๋องจะมีสวนผลไม้เช่นนี้ด้วย ยามนี้เป็นฤดูที่ดอกผลป่ายปีนขึ้นเต็มกิ่งก้านพอดี แม้พวกเขายืนอยู่ที่นี่ แต่ก็ยังได้กลิ่นหอมของผลไม้ลอยมาเป็นระยะระยะ ทั้งยังน่าสูดดมยิ่งกว่ากลิ่นบุปผาดอกหญ้าเสียอีก แต่เจินเมี่ยวก็ต้องเบิกตากว้างขึ้นมาโดยพลัน นั่นคืออันใด มีอันใดหรือ หลัวเทียนเฉิงเลิกคิ้วขึ้น ข้า ข้าเห็นลูกแตงกำลังวิ่ง เจินเมี่ยวเอ่ยอย่างเหม่อลอย หลัวเทียนเฉิงหัวเราะเยาะนางคราหนึ่ง คุณหนูสี่สกุลเจิน เจ้าพูดจาเหลวไหลอันใด เอ๊ะ เขาก็เห็นเช่นเดียวกัน ลูกแตงไม่เพียงกำลังวิ่ง แต่ยังวิ่งเร็วอย่างยิ่ง เหตุใดทุกคราที่อยู่กับสตรีผู้นี้จะต้องมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นทุกครั้งไป หลัวเทียนเฉิงอดเหลือบมองเจินเมี่ยวอีกครามิได้ ในท่าทางเหม่อลอยของเจินเมี่ยวนั้นแฝงไปด้วยความใคร่รู้ หลัวซื่อจือ เอ่อ เราเข้าไปดูสักหน่อยดีหรือไม่ หากมิไปดูให้กระจ่างชัด นางกลัวว่าต่อไปในฝันของนางคงมีแต่แตงวิ่งได้ลูกนี้เป็นแน่ มันคงเข้ามารับช่วงต่อจากภาพฝันร้ายที่หลัวเทียนเฉิงบีบคอนางในน้ำอย่างแน่นอน ช่างน่ากลัวเหลือเกิน เจินเมี่ยวสั่นสะท้านขึ้นมา หลัวเทียนเฉิงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง คนทั้งสองเป็นเพียงคู่หมั้นกัน ออกมาเดินเล่นด้วยกันเช่นนี้ มินับว่าผิดธรรมเนียมอันใด แต่หากวิ่งเข้าไปในสวนผลไม้ด้วยกัน คงยากจะหลีกเลี่ยงจินตนาการอันไม่น่าเบิกบานใจของผู้คนได้กระมัง หลัวซื่อจือ ท่านจะนอนหลับหรือ เจินเมี่ยวเอ่ยถาม ทั้งที่ดวงตาดำขับของนางยังจ้องอยู่ที่ลูกแตงวิ่งได้ลูกนั้น นางไม่เชื่อว่าหากผู้ป่วยโรคย้ำคิดย้ำทำได้เห็นแตงลูกนี้แล้วจะนอนหลับได้ หากมิไปดูให้กระจ่างใจ ไป หลัวเทียนเฉิงเอ่ยขึ้นอย่างเด็ดขาด เอ๊ะ ข้าคล้ายเห็นหลัวซื่อจือกับคุณหนูสี่สกุลเจินเดินเข้าไปในสวนผลไม้ทางนั้น องค์ชายหกลูบคลางตนคราหนึ่ง ชูหยาจุ้นจู่ขมวดคิ้วมุ่น คุณหนูสี่สกุลเจินไปที่นั่นทำอันใดเล่า เวลานี้เป็นยามที่งูและหนูออกมามากที่สุด ไม่ได้ ข้าจะไปเรียกนางกลับมา ประเด็นสำคัญคือเรื่องนี้จริงๆหรือ องค์ชายหกลอบบิดเบ้ริมฝีปากตน ไม่มีผู้ใดกังวลใจที่คนทั้งสองหายเข้าไปในสวนผลไม้ด้วยกัน เช่นเดียวกับเขาเลยหรือ ฮ่า ชูหยา เจ้าเข้าไป มิใช่จะเป็นการรบกวน อ๋องน้อยยังมิทันเอ่ยจบ ชูหยาจิ้นจู่ก็วิ่งออกไปเสียแล้ว ครานี้องค์ชายหกจึงยิ้มออกมาด้วยความพอใจ เขาบอกแล้ว การกังวลเช่นเดียวกันกับเขาจึงเป็นเรื่องปกติ ไป เราไปดูกันเถิดว่าสวนผลไม้นั้นมีเรื่องสนุกอันใด องค์ชายหกค่อยๆหยัดกายลุกขึ้น เมื่อเจินเมี่ยวและหลัวเทียนเฉิงเดินตามไปก็ไม่เห็นเจ้าลูกแตงนั้นแล้ว แต่จะบอกว่าไม่เห็นก็มิใช่ความจริงเสียทีเดียว ในสวนผลไม้นี้เต็มไปด้วยลูกแตงที่ร่วงเกลื่อนพื้น แต่หากมันไม่ยอมวิ่งก็มิอาจแยกแยะออกได้ นั่น อยู่ตรงนั้น เจินเมี่ยวกวาดตาหาอยู่นาน จึงเห็นลูกแตงที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ลูกนั้น นางก้าวเท้าวิ่งไปทันที พลันเห็นเงาร่างสีน้ำเงินเข้ม ม้วนตัวเป็นเส้นโค้งอันสวยงามอยู่กลางอากาศ แล้วพุ่งทะยานไปยังที่แห่งนั้น ตามติดด้วยเสียงหึอย่างเบื่อหน่าย หลัวเทียนเฉิงลุกยืนขึ้น เจินเมี่ยววิ่งเข้าไป แล้วเอ่ยถามด้วยสีหน้าแตกตื่น จับได้แล้วหรือ หลัวเทียนเฉิงหน้าดำคล้ำขึ้น แต่มิได้เอ่ยสิ่งใด สายตาเจินเมี่ยวมองลงไปที่มือของเขา จึงเห็นว่าใต้ลูกแตงนั้นคือเม่นน้อยตัวหนึ่ง ที่พยายามดิ้นรนอย่างสุดชีวิต ท่าทางร้อนรนของมันช่างน่ารักยิ่ง มุมปากเจินเมี่ยวหยักโค้งขึ้น นางพยายามกั้นอาการขบขันของตนสุดกำลัง แล้วพินิจดูเจ้าเม่นน้อยนั่น ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง เจ้าเม่นน้อยนี้มิได้บาดเจ็บใช่หรือไม่ ริมฝีปากหลัวเทียนเฉิงกระตุกขึ้นคราหนึ่ง นางยังมีแก่ใจห่วงใยเจ้าเม่นน้อยตัวนี้อีกหรือ ขออภัย ข้ามือไม้เงอะงะ อาจทำมันบาดเจ็บไปแล้วก็เป็นได้ หลัวเทียนเฉิงเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ แล้วคายมือโยนเม่นน้อยลงพื้น เม่นน้อยร่วงลงพื้น กลิ้งหลุนหลุนไปหลายครา แล้วม้วนตัวเป็นก้อนกลมนิ่งไม่ไหวติง เจินเมี่ยวจ้องมองเจ้าเม่นน้อยนั่น จึงเห็นว่ามันได้สลัดขนบางส่วนออกไปแล้ว นางเงยหน้าขึ้น คล้ายเข้าใจในบางอย่าง อื้ม ดังคาด ขนที่ถูกสลัดออกไปนั้น ล้วนปักอยู่บนฝ่ามือของผู้เคราะห์ร้ายคนหนึ่ง โลหิตเท่าเม็ดมุกนั้นไหลซึมออกมา หลัวซื่อจือ ท่านบาดเจ็บ มิเป็นไร หลัวเทียนเฉิงดึงขนเม่นนั้นออก แล้วหยิบผ้าขึ้นมาเช็ดที่ฝ่ามืออย่างขอไปที เจินเมี่ยวขมวดคิ้วทันที ทำเช่นนี้ไม่ได้ พูดพลางคว้ามือเขาขึ้นมาตรวจดูอย่างละเอียด แม้ว่าขนเม่นจะไม่มีพิษ แต่มีสิ่งสกปรกมากมายติดอยู่ หากมิทำความสะอาด แล้วเกิดติดเชื้อขึ้นมาคงแย่แน่ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลย หลัวเทียนเฉิงคิดจะชักมือกลับ ด้วยรู้สึกแปลกๆ เจินเมี่ยวกลับมิได้สังเกต นางเอ่ยอย่างจริงจังว่า นี่มิใช่การทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ระมัดระวังไว้ก่อน ก็ไม่มีผลเสียอันใด นางคงมิอาจอธิบายถึงเชื้อโรคอันใดนั้นกับเขาได้ แต่เมื่ออยู่ต่อหน้ากันเช่นนี้แล้ว การบังคับให้เขาทำความสะอาดแผลย่อมสามารถทำได้ หลัวซื่อจือ พวกเจ้า องค์ชายหกและคนอีกกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ในมุมที่พวกเขายืนอยู่นั้น เห็นเพียงว่าคนทั้งสองใกล้ชิดกันมาก ทั้งยังจับมือกันไว้ด้วย ประกายอันมิชัดแจ้ง ปรากฏวูบขึ้นในเบื้องลึกแห่งดวงตาขององค์ชายหก หลัวเทียนเฉิงสะบัดมือเจินเมี่ยวออกโดยพลัน แล้วเอ่ยเสียงราบเรียบ พบเรื่องมิคาดคิดเล็กน้อยเท่านั้น ไม่มีอันใด จิ้นจูช่วยให้ค้นหาน้ำเกลือและสุรา อืม ผ้าพันแผลด้วยได้หรือไม่ เจ้าได้รับบาดเจ็บหรือ ชูหยาจิ้นจู่เดินเข้าไปหาเจินเมี่ยว แล้วถลึงตาให้หลัวเทียนเฉิงคราหนึ่ง มิเคยเห็นบุรุษโง่งมเพียงนี้มาก่อน แม้แต่คู่หมั้นตนก็ปกป้องมิได้ เจินเมี่ยวส่ายหน้า มิใช่ข้า เป็นหลัวซื่อจือ อืม มือของเขาถูกขนเม่นทิ่ม สายตาทุกดวงล้วนหันไปมองที่มือของหลัวเทียนเฉิง ทั้งหมดต่างมีท่าทีแปลกประหลาด แคกแคก หัวหน้าองครักษ์หลัว คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะช่างเอาอกเอาใจปานนี้ คิดจะจับเม่นน้อยให้คุณหนูสี่สกุลเจินกระมัง องค์ชายหกเอ่ยถาม อย่างยากจะปิดบังรอยยิ้มเอาไว้ได้ หลัวเทียนเฉิงเพียงทำหน้าขรึม มิได้เอ่ยวาจาใด เจินเมี่ยวอธิบายว่า มิใช่เพคะ หม่อมฉันและหลัวซื่อจือเห็นลูกแตงวิ่งได้พร้อมกัน แต่เขาวิ่งเร็วกว่าหม่อมฉัน หลัวเทียนเฉิงโมโหจนหน้ามืด สตรีผู้นี้นางมิเอ่ยปากแล้วจะตายเช่นนั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนต่างหัวเราะออกมาเสียงดัง อย่างมิอาจอดกลั้นเอาไว้ได้จริงๆ การหัวเราะครานี้ทำให้ระยะห่างอันไร้รูปร่างนั้นเลือนหายไปไม่น้อยเลย
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ